นี่ค่ะ ตอนนี้ใบของเราก็เสร็จแล้ว มาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าจะเป็นยังไง นี่ สวัสดีค่ะ Papapha นะคะ ค่ะวันนี้เราจะมาชวนทุกคนนะคะทำดอกมะลิค่ะ ดอกมะลิวันแม่จากกระดาษ A4 ถ้าอยากรู้วิธีทำแล้วตามมาดูกันเลยค่ะ และนี่เลยค่ะวันนี้นะคะ เรามีผู้ช่วยค่ะ เพราะว่าเราจะมาทำจากเครื่อง ScanNcut เพื่อประหยัดเวลาของเรานะคะ ในการตัดชิ้นงานแต่ละชิ้นค่ะ ถ้าเราจะเลือกรูปแบบที่มีอยู่แล้วในเครื่องเนาะแบบนี้นะ เป็นรูปทรงต่างๆ ให้เราสามารถเลือกได้ในตัวเครื่องเนาะแต่ถ้าในรูปแบบพวกนี้เรายังไม่ต้องการเราสามารถที่จะวาดนะคะ วาดเป็นรูปแบบของเราที่มีชิ้นเดียวในโลก แล้วสแกนลงไปแล้วให้เขาตัดออกมาได้ด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะมาทำดอกมะลิกันก่อนเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็ต้องมีแม่แบบของเขาก่อน โดยการที่เราจะมาวัดนะ นี่6 ซมทั้งหมดเลยนะคะ ทุกเหลี่ยมหยิบมาตัดชึบขึ้นมาแบบนี้พับนะคะ ครั้งที่1พับครั้งที่2แล้วก็พับครั้งที่3เราก็จะมาวาดตัวรูปหัวใจลงไปนะคะ ต้องเอาตรงที่เขาติดกันนะแบบนี้เนาะ ชึบ ชึบ แล้วก็ตัดออกมา ปกติแล้วนะคะ เราต้องมานั่งตัดทีละอันนะคะ ดอกหนึ่งใช้ทั้งหมด7ชิ้นเนาะพอเราได้รูปแบบนี้แล้วนะคะ เราก็นำมาวาดใส่กระดาษ นี่นะคะได้แล้วนะคะ แล้วเราก็ต้องการให้เขาตัดเข้ามาด้วยค่ะ เพื่อความรวดเร็วนี่ตัดเข้ามาด้วยแบบนี้ แต่ว่าเส้นต้องติดกันหมดเลยนะคะ อย่าให้เส้นขาดออกจากกันค่ะ วาดให้สวยเลยค่ะ ตัวเป็นแม่แบบ แค่นี้เองได้แล้ว เดี๋ยวเราเอาไปให้เครื่องสแกนกันเลย นี่นะคะ ดอกไม้ของเราเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็สามารถที่จะเพิ่มดอกเข้าไปได้เพื่อความรวดเร็วเนาะ1ดอกเราใช้7ชิ้นนะคะ กระดาษ A4 1จะได้ประมาณ14นี่เราก็ทำทีเดียวเลย14ดอกปุ๊บปุ๊บมาแล้วเห็นเปล่า แล้วก็สามารถให้เขาจัดหน้าจอให้ได้เสร็จสับเลยเนาะ นี่ค่ะได้แล้วเราก็มาทำการคัดกันเลย เอาตัวนี้นะคะ ที่เราตัดเอาออก นี่ค่ะตอนนี้เครื่องก็ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาลองลอกกันเขาก็จะเป็นใบๆนี่ค่ะเป็นของใครของมันแบบนี้เลยเห็นปะง่ายมากเลย นี่เห็นเปล่าจะได้เป็นอันๆแบบนี้เลยนี่นะคะเราทำดอกไม้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำตัวใบกันเลยตัวใบเนี่ยเราสามารถหาได้ในเครื่องเลยนะคะเดี๋ยวเรามาปริ้นกันเลย นี่ค่ะตอนนี้ใบของเราก็เสร็จแล้วมาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าจะเป็นยังไง นี่อันนี้เป็นที่รองดอกมะลินะคะอันนี้เป็นรูปแบบที่มีในเครื่องอยู่แล้วเราไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมหรือว่าถ้าเราอยากได้รูปแบบใหม่ๆก็สามารถที่จะวาดแล้วก็สแกนได้เหมือนกัน และตัวนี้ก็เป็นตัวใบนะคะพี่พาไปทำไว้แล้วนะคะแล้วก็นำมาประกอบดอกมะลิกันเลย นี่ค่ะเราได้ใบๆแบบนี้แล้วนะคะของดอกมะลิเนาะเขาจะเป็นแบบนี้นะเราก็ดัดเขาค่ะแบบนี้ให้เขางอขึ้นมาเนาะเราใช้ดอกหนึ่งนะคะทั้งหมด7กลีบค่ะเราก็นำมาพับเลยพับเข้าไปด้านในอย่างนี้แต่ละกลีบนะคะทุกกลีบเลยค่ะทำให้ได้ทั้งหมด7อัน เราได้7อันแล้วนะคะเราก็จะมาติดกาวกันนะคะอันนี้จะใช้เป็นกาว2หน้าแบบบางก็ได้หรือว่าจะเป็นกาวลาเท็กซ์ก็ได้นะคะหยอดลงไปนิดนึงแบบนี้ค่ะใส่เข้าไปค่ะทีละใบใช้ตัวนี้ช่วยกดทั้งหมด7อันเลย นี่เราได้ดอกมะลิมาแล้วน่ารักไหมคะสวยแล้วก็ทำง่ายมากๆเลยเห็นไหมต่อไปนะคะเราก็จะมาประกอบเป็นช่อกันค่ะเราก็นำลวดมานะคะหรือว่าจะใช้ตัวที่มันสำเร็จแล้วแบบนี้ก็ได้มาพันฟอร่าเทปอีกทีถ้ามันเป็นอันที่มันยังไม่สำเร็จแบบนี้เนาะดึงแล้วก็พันค่ะอันนี้เป็นลวดเส้นเล็ก3เส้นนะคะทำให้เขาดูใหญ่ขึ้นมาแค่นั้นเองนี่ค่ะพันไปเลย ตัวด้านบนนะคะเราจะงอค่ะให้เขาเป็นฐานรองรับนะคะงอหมุนๆแบบนี้ให้เขาแข็งแรงค่ะแล้วก็เป็นฐานรองรับดอกไม้ของเราได้แบบนี้นะคะแล้วก็จะใส่กาวร้อนนะคะแบบนี้ลงไปเลย แล้วก็วางดอกของเราลงไปแบบนี้ให้เขาติดให้อยู่เลยนะทิ้งไว้แป๊บหนึ่งนี่ค่ะขั้นตอนต่อไปเราก็จะใส่ตรงนี้นะคะใบเลี้ยงเขาเนาะโดยการเจาะรูให้เขากลางๆค่ะนี่นะคะแล้วเราก็เสียบใส่เข้าไปค่ะจากด้านล่างขึ้นมาข้างบนเลย ดึงปื๊ดขึ้นมาเราก็หยอดกาวเขานิดนึงเนาะอย่างนี้ค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วเห็นไหมทำทุก4ดอกเลยนะ ขั้นตอนต่อไปนะคะเราจะมาใส่ใบกันค่ะเราพับใบนะคะพับแบบนี้ค่ะพับครึ่งลงมาแบบนี้แต่ว่าเราไปใส่ด้านหลังนะคะนี่ค่ะหยอดกาวลงไป แล้วก็ใช้ตัวนี้ทาบไว้ค่ะให้เขาแห้งวางไว้เฉยๆแบบนี้เลยนี่ค่ะจะได้หนึ่งใบแบบนี้เห็นไหมนี่ค่ะตอนนี้ดอกไม้ของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วถ้ายังไงเดี๋ยวเราจะมาประกอบเป็นช่อกันเลยค่ะ นี่ค่ะดอกมะลิของเราเสร็จแล้วเห็นไหมคะเดี๋ยวเราจะมาทำตัวใบกันเลยนะเรามาประกอบใบให้เข้ากันก่อนแล้วค่อยเอาไปเสียบด้านหลังเนาะใบจริงๆจะมีประมาณ 3-4 ใบนะคะจัดเรียงไปได้เลย นี่ค่ะพอเราใส่ใบออกไปแล้วเหมือนยิ่งขึ้นเนาะเราสามารถหักงอได้เลยนะสมมุติว่าใบเขาแบบไม่ได้ออกมาตามที่เราต้องการแล้วก็สามารถบิดบิดหักหักเขาได้เนาะอย่างนี้ค่ะนี่ให้เห็นใบชัดเจนต่อไปนะคะเราจะมาใส่กระถางกันเลยนี่นะคะเราให้เห็นมุมกว้างเนาะเราก็สามารถหากระถางเล็กๆแบบนี้นะคะมาพ่นให้เป็นสีฟ้า เพื่อเป็นวันแม่นะคะอันนี้ Papapha ลองไปทำเป็นสีฟ้าค่ะก็สวยดีเหมือนกันเนาะแล้วก็เป็นสีชมพูค่ะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นสีขาวจะเด่นสุดเลยค่ะสีขาวจะสวยสุดนี่เป็นกระถางเล็กๆแบบนี้ก็ได้สมมุติว่าเราใช้กระถางแบบนี้เนาะเราก็ใส่ดินน้ำมันลงไปนิดนึงแล้วก็เสียบเข้าไปแล้วก็ใส่หินแค่นั้นเองค่ะเดี๋ยวสอนทำนะ นี่นะคะ เสร็จไปนี่เรียบร้อยแล้ว ต้นมะลิวันแม่ของเราปี 2018 นี้เป็นยังไงบ้างคะ ชอบไหมคะ มีสีสันสวยสดใสให้เลือกชมกันได้เลย นี่ค่ะแล้วถ้าใครสนใจตัว Scan and Cut ตัวนี้นะคะ ทางพินช็อปก็ได้ร่วมกันกับ Papapha นะคะ มีส่วนลดในเดือนสิงหานี้ด้วยค่ะ ก็ลองเข้าไปเยี่ยมชมเว็บไซต์กันได้นะคะ ใต้ล่างคลิปนี้เลย ใครสนใจเนาะก็ลองไปดูกันได้เนาะถ้ายังไงคลิปนี้ Papapha ไปแล้วนะคะ ขอให้มีความสุขในวันแม่ปีนี้นะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
Pa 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 pa.